ออกออกมาอีกแล้วจ้า
พอเรือคู่นี้ออกมาลูกนกสุภาพรก็ย้อนมาอีกครั้งหนึ่งดูที่ว่าร่องน้ำแดงร่องน้ำแดงในนามว่าสิงห์ปทุมสิงห์ปทุมอยู่ร่องน้ำแดงเหลือเรือดังเรือดีจากปทุมธานีสนับสนุนโดยบริษัทบุญรอดเทคนิคสิงห์คอมมิชชั่นให้การสนับสนุนสิงห์ปทุมร่องน้ำแดงแต่ว่าร่องน้ำน้ำเงินร่องน้ำน้ำเงินจะเป็นใครจะไม่ได้พรวิชิตพรวิชิตดูที่ว่าเทพองค์อินอยู่เรือดังเรือดีจากเมืองพิษณุโลกไล่กอดคอแล้ว
ไล่ก่อนไล่ตดไล่บี้ไล่ขยี้เข้ามาแล้วบอลวิจิตเทพงศ์อินครับแต่เจอสิงห์ปทุมสิงห์กรมสิงห์กรมริยันรายการสนับสนุนตามสายตาเราจะไปตามบัตรเรียกร้องตามสิงห์ปทุมสิงห์ปทุมได้ตานาทีหายแล้วแซงหนีแล้วจ้า
เอาละครับสิงห์ปทุมจะหนีตกขอบได้หรือไม่ในเมื่อพรพิชิตพรพิชิตเทพองค์อินไล่กดเข้ามาไล่กดเข้ามาไล่กดเข้ามาจะทันไม่ทันจะทันไม่ทันว่าดูตอนนี้แล้วผลงานน่าจะไม่ทันแล้วมั้งจ้า
เอาแล้วไม่ทันยังไงก็พยายามจะตีบี้มาสิงห์ปทุมก็หนีไปพอพ้นผู้ชิดไทยพงนี้ตีบี้มาจะตามสิงห์ปทุมไม่ทันแล้วสิงห์ปทุมก็หนีเข้าเส้นชัย
โอ้ ครับ บัตรได้เข้าเส้นชัยกรรมการผู้ทรงเกียรติไม่รอช้า ตัดสินได้เรือร่องน้ำแดงครับสิงห์ปทุมเป็นเรือชนะสิงห์ปทุมเป็นเรือชนะครับพี่น้อง
The winner is สิงห์ปทุม from Red Zone 这轮的获胜者是สิงห์ปทุม。